สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เพิ่งกลับจากหยอดน้ำกรดค่ะ วันนี้น้าต่ายหยอดน้ำกรดไปทำงานคนเดียวเลยน้าเสริมไปจิตอาสานะคะ ซื้อน้ำมาฝากตาชาญด้วย เพิ่งไปหยอดน้ำกรดมา กินตัวนั้น แก้วนั้นของค่อย
ไม่เอา
ของแม่เฒ่าเด้สะ แม่เฒ่าเด้ ไปเถอะ
แล้วไปไว้คือ
อ๋อ นี่
ลงมา
ตาชาญ ตาชาญเพิ่งตื่น เดี๋ยวเราจะมาดูน้าแต่ตัดหญ้าทำงานค่ะ ทำงาน น้าต่ายก็เพิ่งมาถึง เพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จ ธรรมดาตั้งแต่น้าต่ายเป็นยูทูบเบอร์ น้าเสริมจะเป็นคนไปหยอดน้ำกรด วันนี้น้าเสริมไปเป็นจิตอาสานะคะ น้าต่ายก็เลยได้ไปหยอดน้ำกรดคนเดียว เลยไม่ว่างเลย ลาวไปไล่เป็ดสิเลยก็ ลาวไปไล่อัน ดูจนน้ำมันเบิด
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด ตัดจนน้ำมันหมดนะคะ ยายไปไหน
เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหายายสมควรกันค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมาหน่อยเฮียอะไรเห็นแล้ว
ใส่ โอ้ นี่เด้ หมาน้อยยายสมควร หาเจอแล้ว นอนหลับอยู่นี่ แต่เดี๋ยวเราจะไปตามหายายสมควรกัน ยายสมควรไปไหน พาดคอกงัวเพิ่นก็ได้ ฝุ่น ฝุ่น มีแต่ปุ๋ยโคลน แต่ปุ๋ยโคลนว่าซั่น ไปไสบาดนี้ ยายสมควรเหียไปไส เพิ่นไปไล่เป็ดทางใดบุนี่ เป็ดลงนาเพิ่น เป็ดลงนายายสมควร ตาชาญก็สูบน้ำใส่นานะคะ นี่ สูบน้ำใส่นา ฝนบ่ตกหลายมื้อละ ไปใส่บาดนี้ อ้าว มาลัก มาลักเฮ็ดหยังอยู่นี่บาดนี่ ตื่นเบิดว่าซั่น เจ้าคือบ่ใส่ท่อ
ใส่ท่อน่ะ
ใส่ท่อลงไปนี่
ท่อมันเขายา
ยายมาเป่งน้ำพอถามมันถามตาชาญผัดว่าอันถามอีพ่อผัดว่า เราไปไล่เป็ดว่าซั่นเป็ดลงนะลงหน้าว่าซั่น ยายสมควรมา เรามาเป่งน้ำเป็นน้ำจากนี่ ให้มันลงไห้นี่น้ำ ให้มันลงไห้นี่น้ำ จังสิพ่อไว้ ขอซื้อชาเย็นมาฝากเจ้าอยู่
ก็
ป้าไปกินเถอะ
เอ๊ะอยู่กับพ่อ
เพิ่นปล่อยลงอยู่บ่ให้นี่มันคือหลายแถน้ำ
โอ้ยมันบ่ปล่อยมันบ่ปล่อยหรอก
อ๋อ เดี๋ยวจะสต็อปไว้ก่อนแป๊บนึง ตามยายสมควร กลับค่ะ ป้าดแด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 ด แดดคักพี่น้อง ร้อนมากๆ
กระเดีย
ข้าว ข้าว ที่
เอาตาสร้างงามบ่
ผุนได้ละว่าเขาตะสาดงามบ่บ่แม่นเขายายสมควรบ่
บ่นะ
บ่นะว่าซั่น
แต่สมควรมันคนดัง
โอ้ กบเนี่ยเอาไปไว้ไสล่ะบ้าง
นี่เอาไว้
โอ้กบเพิ่นเอามาไว้นี่ โอ้กบ
แกงนี้
นี่ โอ้โอ้โอ้ กบเลี้ยงธรรมชาติ คนในหญ้า มันก็เขาไปสน
นี่ก็จักว่ามันสิขึ้นได้อยู่บ่จักหมอป้าหญ้า
มันก็เขาไปสนอยู่ในนี่
เนาะ มันหญ้ามีเล็กๆน้อยๆก็ก็ขึ้นได้อยู่เด้อ
ปูน ปูน
จุ๋มจ๋ำจุ๋มจ๋ำ
ไปฮ้อน
เหนื่อย
ร้อนร้อนร้อน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มันก็กบเที่ยวไปเที่ยวมาก็เบิดไว้หน่วยสุก
ไม่หวานได้กินแล้วมีแห้ง
โอ้ได้แห้งอยู่ได้บอกความพอดีมัน
กินแล้วมีแห้ง
กลายไปอยู่นี่ 10 เทื่อแล้วมัน
10 เทื่อกับ10หน่วยมันมาสิชุกทันแต่ละมือ
มันบ่มาจักเทื่อสี่หน่วยหาหน่วยเห็นหลายเอาหลาย
เออ ปาดบังนาวสิเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้อยู่จัก อันนี้ เพื่อหากินโอ้ยคือพ่อว่าของอีแม่อยู่เที่ยงหน้าพูน
ว้ายมันร้อนมันร้อน
เดี๋ยว stop ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเห็นคนคนหนึ่งโป๊ มาดูต้นกล้าหวายกับกล้าหวายกับกล้าบักเขียบยังบ่ทันเอาออกจากถุงอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็คำ เมื่อนี้ก็บ่มีไผว่าง น้าแต่ก็ตัดหญ้าคะนาแล้วก็น้าเสริมก็ไป จิตอาสานะคะ ยังไม่มีใครเอาออกจากถุงเลย นี่ แต่ว่าโชคดีที่เอาเข้าร่มไว้เมื่อวานนี้ มันอยู่ในห่มเอาลงไว้วางนี่กับเป็นห่มเลย โอ้โห ป้าดน่าจะตอนเที่ยงนี้เราน่าจะตำมะละกอกินนะ นี่มะละกอยายสมควรเยอะเลย อ่อนได้บักฮุงยาวนี่ ป้าดฮ้อน ร้อนมากๆวันนี้ร้อน ร้อนแบบร้อนมากๆนี่ แดด พูดเขาตาซานงามบ่ ข้าวตาชาน ติดเลยได้นี่เขียวล่ะ ร้อน ฮ้อนหัวกะมาแต่อันหยอดน้ำกรด วันนี้ไม่รู้มาก่อนว่าน้าเสริมจะได้ไป จิตอาสานะคะผู้ใหญ่เพิ่งโทรมาบอก ตั้งแต่เช้าก็เลยอ้าวได้ไปหยอดน้ำกรดคนเดียว ก็เลย สายเพิ่งกลับมา ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย